โอ้ยตายเข่าอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อหิวข้าวแล้วมานะครับผม มาเลยอีพ่อเวียงมาเวียงโอ้ยแม่ แม่ยังก่อแม่พรมาแล้วมาเลยตายเข่าครับอีกแล้วครับผมอืมอืมครับครับมีแห้งมีแห้ง อืมใช่ท่านครับ ลวกปากครับผมอืมจับจับครับ อืมมึงครับตายเข่าแล้วครับนี่ตายเข่าด้วยเนี่ยอืมเห็นบ่อืมใส่กล้องใส่กล้องนี่กล้องใส่มา นี่ครับผมกล้อง มัวแล้วครับผมนี่ไอ้เขาครับผม อืม สวัสดีทุกคนครับเด้อมาเบิ่งตายเขาอีกครับผมตายเขาคือเก่า อืมตายแล้วก็ใส่กล้อง กล้องนี่ก็ครับกล้อง แตบแตบเอาเอาเอาจะคำก่อน แตบแตบครับผมอืมอืมครับผมอืมนี่บ่มรุ่นเก่า นี่ครับข้าจะรู้ว่านี่ก่อน เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ อืมครับผม ตำหุ่งครับผมตำตำนี่ก่อนนะตำพริกตำได้น้ำปลาแดกก่อนครับต้องตำหุ่งใส่ที่หลังครับผม ถือบ่คือกันครับผมอืมทุกคนเลย ทุกคนตำบักพริกก่อนอันนี้ใส่ผมใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วครับผมอืม ผมใส่ตำข้าวไว้กิโลไว้นี่ละข้าวไว้น้องเหมียว มาเกี่ยวย่อยโคมเออยายท้องมาอยู่นี่ ตำเข้าไปอ้าวตำตำตำน้อง เพี้ยนไข่เพี้ยนสาวไข่เออที่มาตำตัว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 นี่ครับผม ฟังเสียงฟังเสียงแต่ปกปากปกปากดู มาเด้อทุกคนเด้อมากินมาตำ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 น้ำกันทุกคนครับผมพ่อเวียงแม่เวียง ปูเป้ ป้ามี มาตำทุกคนครับผมแม่จ๋าน้องโบจ๋าน้องอ้อยจ๋ามาเด้อมาเด้อมาตำน้ำกันเดี๋ยวจะกลมจ๋าโอ้ย โอ้ยจิ้ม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  น้ำลายแตกครับผม โอ้ยมาเด้อทุกคนเด้อมาตำน้ำกันครับผมอืม ตำครับผมตำข้าวไว้จุลูไว้นี่เย้าถอดออกเด้อมันที่หลุดอืมอืม เออเอาขาสากไว้ข้าวไว้ที่ละอืมอืม คัก คักคักเลยครับตำต้มตำนะครับผมต้มตำ เออฟังเสียงปั๊บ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  ได้ยินบ่ครับได้ยินบ่ยายกลมน้องเหมียวปั๊บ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 อยู่น้องเอ้ย ตำหนังตำมีให้มันดังตับตับตับเลยตักใส่จาน ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วครับตักใส่จานครับผม ตักใส่ครับผมจานนี่ครับผม คักครับผมคักคัก โอ้ยนอตายตาย ครับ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 ผม มันนี่อ่อมไก่ครับผม อ่อมแซ่บๆใส่น้ำหน่อยๆขั่วก่อนครับตำพริกตำตะไคร้ ไอ้ปลาไอ้ตะไคร้พริกครับผม ขั่วขั่วใส่ใบกูดน้ำหอมครับผม ใส่ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ว่ากขั่วแซ่บๆอ่อมนะครับนี่อ่อมไม่ว่าแม่นขั่วเด้อ นี่ครับวิธีโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาพี่น้องทุกคนมา มาเบิ่งมาให้ครับ มาเบิ่งวิธีการทำนี่ขั่วไก่ครับผมเอ้ยอ่อมไก่ ลงปากลงคอขอโทษขออภัยนะครับเด้ออืม อืม เล่นหลายกับสติบ่ค่อยคงที่แล้วครับผมลงหน้าลงหลังแล้วอ่อมไก่เป็นขั่วไก่อ่อมหยังจำหยังมุ่นนี่มุนอุ้ยปุ้ยครับผมอืม อืม มันนี่กินหลายอย่างนะครับมันอืม โอ้ใส่ใบกูดน้ำหอมครับผม คัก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  อืม ใส่เข้าไป อืม อืมครับใส่ขั่วครับผมใส่ใส่ปลาแดกใส่ใบกูดใส่ข่าตำบักพริกใส่ ขั่วไก่ครับผมขั่วไก่เอ้ยขั่วไก่ให้มันสุกก่อนจังใส่ ใส่หยังใส่หยังแน่
เอาก็ใส่บักหุ่งแล้วเนาะ
ใส่บักหุ่ง
เออ
โอ้อ่อมไก่ใส่บักหุ่งด้วยครับนี่เออขั่วไก่ต้องสุกก่อน สุกไอ้สุกก่อนมานี่นี่นี่บักหุ่งครับผมนี่บักหุ่งเตรียมไว้ครับผม ครับ นี่ครับผมบักหุ่งครับผม อ่อมใส่บักหุ่งครับผมนี่เห็นบ่บักหุ่งนะครับนี่ เออแซ่บๆบนขั่วไก่อ่อมไก่ใส่บักหุ่งแกงไก่ใส่บักหุ่งก็ได้แล้วครับหลายๆอย่างครับผม นี่ครับผม เอ้ยมีหยังนี่ เอาออกนะ อืมคู่หลาย โอ้วางมีดลงนี่เนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเออหาว่าผิดว่าผิดตามจั่วไว้เลย
เอามาเฮ็ดหยัง
เขาบอกไปมึงหรอก อิหยังเขายืมหยังเขา
นี่ครับผม ขั่วแบบน้ำฟดน้ำบวบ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 นั่นนะ ขั่วมันสุกก่อนครับมันต้องใส่บักหุ่งบักหุ่งมันสุกอยู่แล้วเนาะบักหุ่งกินดิบก็ว่าเป็นหยังครับผมบักหุ่ง
เอาไปเปลี่ยน
เออ อันนี้นะครับวิธีการแกงไทยหมูฮุงอ่อมไทยหมูฮุงก็ว่าได้ครับผม สูตรสูตรสูตรตุ้ยไม่เหมือนชาวบ้านครับผม
มันบ่ได้กินเลย
ไม่เหมือนชาวบ้านครับ ไม่เหมือนชาวบ้านครับเหมือนชาวนาเฮ้ย
อืมปัญหาแบบว่า
เออ แกงอ่อมไก่ที่แบบแซ่บโอ้ยว่ามาแล้วครับผม ขัวไปขัวไป ขัวจังน้อยครับผมขัว
ง่าย
เข้มข้นดีครับผม ครับก็เดิมๆครับผมก็ตุ้ยก็แบบลูกทุ่งครับผมอินดี้อินดี้อืมไม่ต้องหรูหราหรอกเนาะอืมก็ เอาอย่างที่เลยครับผมเดิมๆสดๆวับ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 ไปสิละ คักคัก
กูไม่ใส่สิกูหยังใส่ แทนที่มึงสิจับเอาเอง
อ่ามานี่ครับผม เนี่ย ส้มตำครับผมผักขาผักขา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 เฮ้ ผักขาครับผม นี่ก็นี่ก็แกงแกงไก่ไทยหมูหุง หนึ่งปลาแก้วข้าวเหนียว มาครับผมมามามาทุกคน อืม อ่ะ มานั่ง มาเด้อมานี่อ้าวลองเอียง มาเด้อครับผมกล้องเอียงผมมีการตัดกล้องครับผม จัดเองกินเองนักเลงพอเฮ้ มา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  ปั้นข้าวเหนียวยังไงครับผม มัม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 นี่นี่ครับนี่นี่กินคำเดียวมันนี่อม เฮ้มาเด้อ ผักขาครับผม สุดยอดเลย เจียมหุ่งกับแซ่บครับผม ตดหน้ามีแห้งมีแห้งครับ เมื่อเท่านั้นครับผม หนึ่งปลากับพี่ครับผม หนึ่งปลา จำเจียว มาเด้อทุกคนเด้อ พี่มูลพี่อภา ยานีครับผมมาเด้อ ทีมงานน้องขวัญทุกคนนะครับผม ไปกินน้ำตาลกับแซ่บทุกคนครับผม น้องโบแม่จ๋ามาเด้อ อ้อย มัมอ้อยมัม แซ่บแซ่บครับผม มาเด้อบาวนุ่มเด้อ บาวเจ หนุ่มสปลาวสาวสปลาว มากินคนครับเด้อน้องโบ ตำหุ่งครับจำหุ่งครับผม ต้มขา อืมมวนเห็นไหม ขา อืม เอ๊ะหมด อืม น้ำไม้ครับ น้ำไม้ครับผม มาเด้อพ่อเวียงแม่เวียงโอ้ยแม่พรไอ้สนี พี่บัวหลวง น้องไหม บ่อแอด มาทุกคนเด้อมากินน้ำเขาน้ำตุ้ยทุกคนนะครับผมแม่ตุ้ยนุ่ยเด้อ คุณยายนุ่ยจ๋า ที่มามามา มายายแดงครับผมลืมยายแดงเด้อสายเดาครับผม มาแล้วครับผมมากินน้ำตุ้ยครับผมมัน ส้มตำแซ่บๆครับผม อืม มาน้องบัวน้องปลามาเด้อ น้องเจมน้อง ตะแบงมามา บ่าวชานมาเด้อ เออน้องซักมาเด้อน้องซัก น้องซักเกาหลีมาเด้อ
ปิดเสียง
น้องอิ๋วมาเด้อไอ้มิดมาเด้อมาเด้อมิดมิดเลยมาเลยมิด อืม เอ็นทุกคนครับผมเด้อ บ่าวแจ๊ดมาเลยบ่าวแจ๊ดลุงเหลียงมามา มาทุกคนครับผม ขา คำใหญ่ๆคำตาโต ครับครับ สุดยอด มาทุกคนมาครับมามาเด้อ ขากล้องเอียงครับผม เฮ้ หนึ่งปลาครับผมน้องใหม่กับมี น้ำเจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อุ้ยแซ่บครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ จำหึงครับผม ขัดเลย ม้วนผักขาใส่ขักๆเลยครับผมม้วนใส่ขักๆเลย ม้วนกินเข้าไปครับผม ความหินมันแซ่บครับผมความหินมันแซ่บ อืม ความหินครับ สตออีสานครับอืมตะไคร้สตออีสานอืมเขาเป็นสตออีสานครับผมสตออีสาน หมิ่นครับของหมิ่นแซ่บ คลิปนี้ก็ กินข้าวก็แล้วครับเออกินต่อกันครับผม อืมใช้เวลาที่จะกินอีกจังน้อยครับผมที่จะกิน มันยาวหรอกครับผมกินกินผมกินข้าวเป็นชั่วโมงครับผม ย่ำพี่น้องเบียร์ เอาพ่อหอมปากหอมคอพอเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม คลิปนี้ก็ กินข้าวแรงน้ำกันทุกคนเด้อพี่ไม้จ๋ามาเด้อมาเด้อทุกคนครับผม ทุกคนนะครับเด้อ งานมามาพี่ติ๊บครับมาเด้อ มาเด้อทุกคนครับมากินของกันครับผม คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับผม จ้ะ